ไอคนที่ปล้นไอโอยารู้แล้วนะ
แต่ถ้า เออพี่รู้แล้วนะ
คือใครพี่
คนในแก๊งวิลลี่
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่า on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ทอกแล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาเพราะมึงมาเป็นลูกกระจอก
สวัสดีครับผม AIKA HIROSHI นะครับ ตอนนี้ผมสตรีมอยู่ที่แพลตฟอร์ม NimoTV สำหรับใครที่อยากรับชม live stream real ๆ สตรีมสดๆ สามารถเข้ามารับชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ หรือว่าเข้าแอป NimoTV แล้ว search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI ขอบคุณครับ
อืม
กูนั่ง stream อยู่นี่แบบจะมีเสียงมาอีกปะเนี่ย
ไม่มีแล้วมันสภาน่าจะตัดจบแล้วมั้ง
แม่ง
อันนี้ ไอคนที่ปล้นไอโอยารู้แล้วนะ
แต่ถ้า เออพี่รู้แล้วนะ
คือใครพี่
คนในแก๊งวิลลี่
เวลลี่
เออ
มันไม่มี
ที่เคย
วิลลี่
รายชื่อในแก๊งอ่ะ
ไปช่วย
มันออกแล้วแก๊งมันยุบไปแล้ว
ตอนนี้มันเป็นมันออกใช่แกมันยุบมันไปช่วยเคยไปช่วยนากาอยู่
อืม
ตอนที่ตีกับพวกเราอ่ะ
คนที่ปล้นอ่ะนะ
ใช่ใช่ใช่
อันมันดิ้นหนีต่อหน้านะใช่ปะมันมีสองคนนะ
ใช่ มันมีไอคนนั้นแหละไอคนที่
ไอคนที่ดิ้นหนีใช่ไหม
ชื่อ อาโรดาอะไรนะ
อ่ามันที่มันดิ้นหนีอ่ะ
อาโนดาอ่า
อืมมันดิ้นหนีอ่ะ
ดิสหนีเลยเหรอ
ใช่ดิ้นหนี
เนี่ยก็พี่ที่เราไปเจลกันอ่ะที่เราไปเจลกันอ่ะพี่เกต
ดิ้น หนีต่อหน้าพี่ก๊อตอ่ะ
อืม
มันก็หายไปเลยนะไม่มีออกเจลด้วยนะ
ไม่ได้มันดิสหนีเราก็ไปแจ้งดิพี่
ตอนที่มันดิสหนีอ่ะสกอตได้พูดอะไรเปล่า
เราอยากเล่นใบเหรอ
ไม่ได้อยากแต่คือสกอตได้เรียกปะสกอตได้เรียกมันไหม
เอออยาก
ที่แบบว่า
อ่าผมไม่รู้อ่ะต้องมันต้องถามไซย่าครับพี่สกอตไปกับไซย่าแต่พี่ไซย่าบอกว่า ดิสต่อหน้าเลย
ไม่ตอนดิสอะมันรู้ไหมมันเห็นแบบว่าเรา
รู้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 เพราะเห็นไซย่าบอกพี่สกอตไปถามเดินเข้าไปถามเลย
อ้าว
อย่างนี้ก็ถ้า
เดี๋ยว
หนีสตอรี่อย่างนี้มันก็ต้องโดนอยู่แล้ว
ก็ต้องเรียก ไม่ต้องเรียกว่าให้มันมาเล่นต่อดิถูกปะ
ไม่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 แต่คือถ้ามันเป็นใบอ่ะมันจะถือว่าตัดจบไง ถูกปะ
ก็คือก็มีวิธีหนึ่งก็ให้เขาเรียกให้ได้ไหมล่ะเรียกมาเล่น
อืม
เขาก็ต้อง
ต่อ
อันนี้
นายกเขาก็ต้องตามให้เราอ่ะ
แต่มันก็แต่นั้นใช่
มันแต่ถ้าเราเรื่องมาถึงหูนายกอย่างเงี้ยมันก็จะโดนใบหรือเปล่าพี่
ใช่นายกต้องตามให้ อืมลองปรึกษาไหมล่ะปรึกษาสภาไหมล่ะอย่างแก๊งโดนปล้นอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
คือฝ่ายมันเขาไม่รับละ
เขาไม่รับเรื่องแล้วเรื่อง
อ๋อปิดเหรอ
เขาบอกเรื่อง
แก๊งโดน
เขาหยุด
โดนปล้นไม่เกี่ยวละ
ปล้นใช่
อ้าวเหรอ
ไม่ถ้าเป็นประชาชนปล้นแก๊งอ่ะเขาไม่ได้รับเรื่องแล้วพี่
ก็คือเราเอาได้เลย
อ๋อเอาได้เลยใช่ไหม
ใช่ก็คือเราจะทำอะไรก็ได้เลย
แต่เรา
เราอุ้มมันไหมล่ะ
แต่เรา
จะตามแต่เราจะตามยังไงในเมื่อถ้ามันดิสหนีอ่ะ
อุ้มมันไหม
เออประเด็นอะ ประเด็นอะพี่ มันติดหนีตาหน้า
อ๋อดิสนีย์ต่อหน้าก็ต้องเรียกนายกมาถ้านั้นมันก็โดนแค่ใบเหลืองโดนใบเหลืองแล้วก็ต่อ story ได้ไหมต้องถามนายก
ไม่ได้ไม่ได้แล้วนี่ก็คือตัดจบแล้วเนี่ย
ตัดจบเลยใช่ไหมพร้อมใบ
อืม
เหมือน
อืม
เหมือนกับของเนมปะใช่ปะ ที่แจ้งใบตัวเองแล้ว ตอนนั้นอะ
แต่ว่ามันก็โดนซื้อเรื่องอื่นต่อไง
เรื่องอื่นใช่ใช่
แต่มีอีกคนหนึ่งดิลูคัสอะ
ลูคัสด้วยเหรอ
ไม่แต่ ว่ามันสามารถแจ้งสภาได้ว่าถ้าบุคคลชื่อเนี้ยไปเข้าแก๊งไหนอ่ะผมขออนุญาตตีเนาะครับเนาะอะไรเงี้ยมัน
มันมีคนชื่ออยู่
เออตียกแก๊งอย่างนั้นอ่ะใช่
ก็ได้นี่ บอกสภาได้นี่
ไม่รายชื่อมันไม่ได้อยู่ในแก๊ง
ไม่แต่เห็นพี่ก๊อตบอกว่าเขาจะไป
ไม่ใช่เหรอลุง
หาใครวะหาอินิกมา
ก็คือไม่ได้อยู่ในแก๊งแต่ถ้าแก๊งไหนรับก็คือเราตีได้แล้วก็ไปบอกกับสภา
อิลิกมาที่ขออ่า
ไม่พี่เห็นที่ไซย่ามันบอกอ่ะคือ พี่ก๊อตเขาจะไปให้อินิกมาไปเอาตัวมาไม่งั้นจะตีอินิกมาเพราะว่ามันใช้นามสกุลเดียวกับคนในแก๊งอินิกมา
ไม่ก็นี้ถ้ามีวิธีหนึ่งก็นี่ได้นะก็โพสต์ทวิตถามว่าพวกเวดดี้อยู่ไหมครับ
อ่ะก็ได้แล้วงั้นก็ได้แล้ว
ขอเบอร์หน่อยแค่นั้นเองเพราะมันเป็นเวดดี้เก่ากันมาก่อน
อืมใช่
ใช่
ไม่แต่บอกสภาอย่างนั้นก่อนได้สภาเวลาเราไปซื้อสภาจะได้ให้ซื้อได้ไง
อืมอืมอืมเข้าใจลง
ถูกไหมล่ะ
ยังไงดี
อย่าว่าไปบอก
ว่า
ว่ามันจะ
สภาบอกสภาใช่ไหมสภาเขาก็จะประมาณแบบว่าเรื่องมันเกิดจากอะไรปล้นใช่ไหมเรื่องที่ปล้นมันนั้นเราก็มันก็ต้องเคลียร์กันเองไงสภาไม่ยุ่งอะดิ
คนนี้ ถ้าชื่อนี้ ก็เข้าใจว่าเคลียร์กันเองแต่ถ้ามันเข้าแก๊งไงถ้ามันเข้าแก๊งอ่ะ
ไม่เราก็เกริ่นไว้ไงพี่ ถ้ามันเข้าแก๊ง
อ๋อ
อารมณ์เหมือนชาร์กตอนนั้นที่ NPR ไปบอกว่า
ถ้ามันเข้าแก๊ง
ถ้าชาร์กเข้าแก๊งไหนผมเอาแก๊งนั้นอะไรเงี้ย
บีซีหรืออะไรเออแก๊งไหนอะ
ประมาณนั้นแหละ
ผมว่ามันไม่เข้าเร็วๆนี้หรอกลุงไม่ถ้าเก็บเรื่องไว้นานๆมันก็เอาไม่ได้หรือเปล่าถูกปะ
อืมเราก็ต้องแบบว่าไปหาตัวมันลากมันเล่นเลยเลยอย่างเงี้ย
ลองโพสต์ดิโพสต์บิลลี่ดิไอ้ย
เออเว
ไม่
ลองดู
ดลี่อ่ะ
ต้องไม่ต้องโพสอินิกมาเปล่าเพราะวิลลี่มันไม่ได้อยู่ในสภาไงแต่อินิกมาอยู่นะ
ไม่บอกพวกเวดลี่เก่า
ขอเบอร์ไงมันเป็นวิธีต่อยังไงก็ติดต่อมันได้
เขาอ่า ใช่ใช่ใช่ อย่างเราก็ติดต่อมันได้เพราะมันเป็นเวดลี่เก่ากันมาหมดเลยที่ย้ายไปเล่นกับนากาแล้วก็ยุบแก๊งไง
อ๋อ
คนเวดลี่เก่าขอเบอร์อะไรนะครับอะไรว่าไปพี่
โทรหา
ไม่ทำไมเราไม่ถามไอ้ ไซย่ากับสกอตก่อนน่ะที่มันเป็นไปเดินเรื่องอ่ะ
มัน
เดี๋ยวมันก็คนละเรื่องหรอกต้องถามก่อนนะ
อืม ผมว่าต้องรอเขาอยู่อ่ะ
อย่าเดินเองดิเ
ใช่
อ่ะ
ราให้สกอตกับไซย่าเดินดิมันเดินมาแล้วอ่ะ
ได้ได้เลย
แต่ลุงอยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่าล่ะลุงไอตอนที่พี่สกอตเขาไปคุยกับพวกมัน
ไม่อยู่
ไม่อยู่ผม
เรื่องอะไรไม่เราได้เจอตัวมันหรือเปล่าประเด็นอ่ะ
เจอเพราะว่าผมเป็นคนโทรไปใช่ไหมผมโทรไปผมเห็นมันขึ้นเจลผมเลยโทรหาพี่สกอต พี่สกอตก็ไปกับไซย่า
อืม
แล้วพอผมมาถึงแลนด์อ่ะเขาไซย่าเขาบอกว่าเออเดี๋ยวไปเจอมันก็คือเจอมันที่สอนอเลยแล้วมันดิสดีต่อหน้าก็คือผมก็เลยถามว่าเอาแล้วดิสต่อหน้าแล้วตอนนั้นมันรู้ตัวหรือเปล่าบอกรู้ตัวเพราะว่าพี่สกอตลงไปคุยมันบอกมาอย่างนี้ เออนะก็ไม่ได้ก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะมัน
ก็คือไม่ได้คุยก็คือแค่เด็ดหนีต่อหน้าแค่นั้น
ไม่คุยก็คือถามว่าเป็นใครอะไรอย่างนี้
มันไม่ได้คุยด้วยใช่ไหม
ใช่มันไม่ได้คุยมาเห็นตาย่าบอกไม่ได้คุยอะไร
นั่นแหละตอนที่มันโดนเจลผมกับดาจิมก็ไปที่สอนอ ไปคุย
อันนี้ OC หรือ IC เนี่ย
อันนี้ IC ครับ
อ๋อ IC โอเคโทษที
ไปที่สอนอไปคุยกันแล้วก็ถามชื่อนี้อะไรประมาณนี้ผมก็ไปอันเจลมันออกมา แต่ก็ไม่ใช่ก็ตำรวจก็อันเจลผิดคน
นี่ไงพี่กรณ์มาแล้วเนี่ยพี่กรณ์มาแล้วเนี่ย พี่กรณ์
โอ้โหพาใครมาเนี่ยอะไรไปแต่งตัวอย่างเงี้ย
พี่กรณ์
พี่กรณ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง
ใส่ชุดอะไรเนี่ย
ไปนี่มา
AED อยู่ในตัวผมอ่ะอันนึงอ่ะ
ชุบแล้ว
ไม่อ๋อ
ผมเป็นสภาใหม่เด็กพี่สายฟ้า
ไปนี่มา
พี่กรณ์
ว่าไงครับ
พี่อธิบายเรื่องไอ้เคี้ยนั่นน่ะที่มันปล้นพวกเราอ่ะ
ดิสหนีพี่ที่ดิสหนีอ่ะ
อ๋อ มันไอ้นี่ <coughs> มันออกคุกมาพอดีแล้วไอ้ไซย่ามันบอกว่ามันเพิ่งออกผมก็เห็นว่ามันมีคนเพิ่งออกสองคนมันมีคนหนึ่งให้ดูบัตรกับอีกคนหนึ่งมันไม่ให้ดูบัตร แล้วมันฟอร์มมืออ่ะตอนแรกมันออกมามันนั่งท่าเนี้ยปุ๊บ มันมาถึงปุ๊บมันนั่งปุ๊บ มันเหมือนมันกลัวโดนแทงอ่ะ แล้วมันก็ลุกปุ๊บแล้วมันก็เดินไป2 3 9มันก็ตอมอเลยตอนผมขอเช็คอีกคนหนึ่งดู
นะครับลุง นะครับลุง
ก็คือเราไม่แจ้งมันใช่ไหมก็คือจะเล่น
ใช่ก็คือไม่แจ้งมันไง
หนอก็คือ
เดี๋ยวผมมานะผมไปขายหนัง
โอเคครับ
เดี๋ยวส่งเงินแกงก่อน
อันนี้เขาเริ่มส่งกันวันไหนวันแรกอ่ะพี่
วันนี้
วันนี้วันแรกนะโอเค
ใช่ครับ
เอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้